เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอังคารที่ 27 มกราคม 2026 หัวข้อ เข้าใจกับดักของซาตาน ตอนที่1 ข้อพระคำหลัก 1 เปโตร บทที่2 ข้อที่ 11 11 ท่านที่รักทั้งหลาย ข้าพเจ้าขอร้องพวกท่าน ผู้เป็นคนแปลกถิ่นและคนต่างด้าว ให้เว้นจากตัณหาของเนื้อหนัง ซึ่งต่อสู้กับวิญญาณจิต อ่านพระคัมภีร์ 2 ทิโมธี บทที่2 ข้อที่ 19 ถึง 22 19 แต่ว่ารากฐานอันแข็งแกร่งของพระเจ้าตั้งมั่นอยู่และปรากฏคำจารึกดังนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรู้จักบรรดาคนของพระองค์ และให้ทุกคนที่ออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าละทิ้งความชั่ว 20 ในบ้านหลังใหญ่ไม่ได้มีแต่ภาชนะทองและภาชนะเงินเท่านั้น แต่มีภาชนะไม้และภาชนะดินด้วย บางอย่างนั้นเป็นภาชนะพิเศษ บางอย่างก็เป็นภาชนะธรรมดา 21 ถ้าใครชำระตัวเองให้พ้นจากความชั่วเหล่านี้ เขาก็จะเป็นภาชนะพิเศษ ซึ่งชำระให้บริสุทธิ์แล้ว เหมาะที่เจ้าของจะใช้เป็นประโยชน์ และพร้อมสำหรับการดีทุกอย่าง 22 เพราะฉะนั้นท่านจงหลีกหนีจากตัณหาของคนหนุ่ม และจงมุ่งมั่นในความชอบธรรม ความเชื่อ ความรัก และสันติสุขร่วมกับพวกที่ออกพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยใจบริสุทธิ์ เนื้อหา โดยปกติแล้ว นักล่าจะใช้ของโปรดของสัตว์เป้าหมายเป็นเหยื่อล่อในกับดักที่วางไว้เพื่อจับพวกมัน เมื่อสัตว์เห็นอาหาร พวกมันจะวิ่งเข้าหา และเมื่อพวกมันเริ่มกิน กับดักก็จะจับพวกมันไว้ นี่เป็นวิธีเดียวกันที่ซาตานใช้ดักจับมนุษย์ มันศึกษาผู้ที่มันต้องการดักจับเพื่อค้นหาสิ่งที่พวกเขามักปรารถนา จากนั้นมันก็จัดหาสิ่งเหล่านั้นให้พวกเขาบนถาดทองคำ ถ้าพวกเขาไม่รู้จักแยกแยะ พวกเขาจะถูกกิเลสตัณหาครอบงำ และในขณะที่พวกเขากำลังเพลิดเพลินกับสิ่งที่ซาตานจัดหาให้ พวกเขาก็จะพบว่าตัวเองตกอยู่ในพันธนาการ และมีเพียงพระคุณและพระเมตตาของพระเจ้าเท่านั้นที่จะช่วยพวกเขาให้หลุดพ้นได้ อีกไม่กี่เดือนผมก็จะอายุครบ 84 ปีแล้ว และเชื่อผมเถอะ ผมได้เห็นอนาคตที่ยิ่งใหญ่มากมายถูกซาตานดักจับและทำลายด้วยวิธีนี้ ผมขออธิษฐานว่าท่านจะไม่ถูกซาตานดักจับ ในนามของพระเยซู ผมมักจะบอกสมาชิกคริสตจักรทั้งทางสายเลือดและทางจิตวิญญาณเสมอว่า ถ้าผู้หญิงคนไหนยิ้มให้คุณอย่างยั่วยวน จงวิ่งหนีไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ พระคัมภีร์วันนี้บอกว่าท่านควรหนีจากกิเลสตัณหาในวัยหนุ่มสาว หนีในที่นี้หมายความว่าท่านควรวิ่งราวกับว่าท่านหวาดกลัว อย่ารอช้าที่จะดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น จงวิ่งไปเลย ผู้เฒ่าผู้แก่ชาวโยรูบามีคำกล่าวว่า สิ่งที่คุณไม่ควรลิ้มลอง คุณก็ไม่ควรได้กลิ่น ไม่ว่ากลิ่นยาพิษจะหอมหวานเพียงใด เมื่อท่านรู้ว่ามันคือยาพิษ ท่านก็จะไม่ดมมัน เช่นเดียวกัน เมื่อท่านเห็นสิ่งใดก็ตามที่สามารถทำลายความก้าวหน้าในชีวิตของท่านได้ จงหนีไป บางคนอาจพูดว่า ฉันยอมแพ้ต่อสิ่งล่อใจ แต่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ที่จริงแล้ว สิ่งต่างๆกลับดีขึ้นด้วยซ้ำ พวกเขาไม่ควรหลงเชื่อ เพราะซาตานกำลังทำทุกอย่างเพื่อให้พวกเขารู้สึกสบายใจในคุกที่มันสร้างขึ้นมา เมื่อท่านซื้อไก่ด้วยความตั้งใจที่จะฆ่ามันและเตรียมมันสำหรับโอกาสพิเศษ ท่านอาจจะให้อาหารมันอย่างดีเพื่อเลี้ยงให้มันอ้วนขึ้น ไก่ตัวนั้นอาจคิดว่ามันกำลังมีความสุข แต่ท่านรู้ว่าท่านกำลังเลี้ยงมันให้อ้วนขึ้นจนถึงวันที่จะฆ่ามันเพื่อเป็นอาหาร นี่คือสิ่งที่ซาตานทำ เขาทำให้เหยื่อรู้สึกผ่อนคลายจนถึงวันประหาร เพราะเขาไม่ต้องการให้เหยื่อขอความช่วยเหลือ เขามักจะได้อะไรจากเหยื่อมากกว่าที่เขาให้เสมอ ท่านที่รัก ของขวัญทุกอย่างจากซาตานล้วนมีความทุกข์ติดมาด้วย มีแต่พระพรของพระเจ้าเท่านั้นที่ไม่มีความทุกข์ สุภาษิต บทที่10ข้อที่22 22 พระพรของพระยาเวห์ทำให้มั่งคั่ง และพระองค์ไม่ได้ทรงเพิ่มความโศกเศร้าเข้ากับพระพร ประเด็นสำคัญ จงหลีกหนีจากตัณหาของวัยหนุ่มสาว